สำหรับข้อสอบ Poem หรือว่าบทกวีบทประพันธ์นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยทุกคนค่ะเราสามารถทำเรียงตามข้อคำถามที่เขาถามมาได้เลย ซึ่ง teacher นะคะได้ยกตัวอย่างมาหนึ่งข้อ เวลาที่เราสอบเนี่ยมันจะมีหลายบทมากๆนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ teacher ยกมาก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งที่สามารถเอาไปใช้ในการทำข้อสอบ Poem ได้ อันดับแรกนะคะเราก็จะต้องอ่านคำถามก่อนค่ะ คำถามเขาบอกว่า What do we learn from the second stanza คำว่า stanza เท่ากับคำว่าบท เขาก็เลยถามว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรได้จากกลอนบทที่สอง หรือว่าสามารถสรุปอะไรได้จากกลอนบทนี้นั่นเองนะคะ teacher ก็ขอยกตัวอย่างบทที่สองมาให้เรานะคะ เขาบอกว่าอ่ะทุกคนเริ่มเลย My father พูดถึงพ่อเนาะ in a day or two could land big thief in jail ข้อนี้นะคะเวลาแปลเนี่ยบอกเลยว่าเราแปลคร่าวๆก็พอไม่จำเป็นต้องแปลทุกตัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นบทกวีนั่นเองนะเขาพ่อเนี่ยใช้เวลา in a day or two หนึ่งถึงสองวันหรือว่าหนึ่งหรือสองวันที่จะสามารถนี่ land big thief in jail จับโจรค่ะ จับผู้ร้ายเข้าคุกเนาะ There's nothing that he cannot do ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้นะคะอ่า he know no words like fail เขาไม่รู้จักคำว่า fail หรือว่าความล้มเหลวเลย knows no word แปลเป็นประโยคปฏิเสธถูกไหมคะอ่า our confidence he would restore ก็คือหมายความว่าเขาเนี่ยจะมีความมั่นใจอยู่เรื่อยๆคำว่า restore เนี่ยถ้าเกิดว่าแปลตรงตัวก็คือ ฟื้นฟูทำให้กลับมา อย่างเงี้ยเราก็ต้องแปลตามบริบทอะเนาะอ่า of that there is no doubt ก็คือโดยที่ไม่มีข้อสงสัยเลย ทุกคนแปลคร่าวๆแค่นี้ก็ได้ค่ะ but อ่ามีคำว่าแต่ละ if there is a chair to mend คำว่า mend ตัวนี้นะคะ เท่ากับคำว่า fix ที่แปลว่าซ่อมนั่นเอง แต่ว่าถ้าหากว่ามีเก้าอี้ที่ต้องเอาไปซ่อม we have to send it out send it out ก็คือส่งออกไป แสดงว่าใครทำได้ไหม ไม่มีใครทำได้ พ่อก็ทำไม่ได้ ถูกไหมคะอ่ะสรุปรวมๆค่ะ เขาบอกว่าพ่อของเขาเนี่ย มีความสามารถที่จะจับโจรเข้าคุกได้ในหนึ่งหรือสองวัน ไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้ เขาไม่รู้จักความล้มเหลว แล้วก็เขาเนี่ยก็มีความมั่นใจอยู่ตลอดเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเก้าอี้ที่ต้องการซ่อมนะ เราต้องส่งมันออกไปซ่อม ก็คือส่งไปให้คนอื่นซ่อมนั่นเองอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเรียนรู้อะไรได้จากกลอนบทนี้นะคะ เราไล่ choice ไปเลยค่ะทุกคนค่ะห้าข้อเอาให้ครบนะคะ เพื่อเป็นการเช็คว่าคำตอบที่เราจะเลือกเนี่ยถูกต้องแล้ว ข้อแรกนะคะเขาบอกว่า parents พูดถึงพ่อแม่ ในนี้ค่ะ มีแค่ใครเอ่ย อ่า มีแค่พ่อคนเดียว ดังนั้นเนี่ยเจอ parents เข้าไปข้อนี้ประธานไม่ตรง ตอบไม่ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยอันไหนที่มันสรุปจากที่เราแปลมาไม่ได้เราก็คือห้ามตอบ โอเคไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้ตัดได้เลยนะคะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ the house ที่อ่านมามีบ้านไหมอ่าไม่มีบ้านถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตัดทิ้งเหมือนกันอ่าเห็นไหม ต่อมานะคะ the father อ่า อันนี้มีพ่อละ ตรงกับคุณพ่อเมื่อกี้นะคะ does not have practical skill คำว่า practical skill คือทักษะในการปฏิบัติ พอได้ไหม เออ ก็พ่อซ่อมเก้าอี้ไม่เป็นนะคะ ก็ต้องให้คนอื่นซ่อม ดังนั้นเนี่ยทักษะการปฏิบัติพ่อไม่มี พอได้ไหม เออ ก็พอได้นะคะ ทีนี้เราไปเช็คข้อ สี่ กับข้อ ห้า ก่อน เพื่อเป็นการยืนยันว่า เฮ้ย ตกลงแล้วเนี่ยข้อ สาม มันจะตอบได้ไหมนะคะ ต่อมาข้อที่ สี่ ค่ะ confidence อ่า เมื่อกี้มีเนาะ ความมั่นใจนะคะ without doubt โดยที่ไม่มีข้อสงสัยทำให้เกิดความ failure ก็คือความล้มเหลว ได้ไหมคะ เมื่อกี้เราอ่านมาบอกว่าพ่อไม่รู้จักความล้มเหลว ดังนั้นได้ไหมข้อนี้ อ่า ไม่ตรงนะคะ ข้อนี้ก็เลยผิดทางดุนเลย ถูกไหม แล้วก็ข้อที่ ห้า the father ค่ะ อ่า พ่อนะคะ does not know much vocabulary คำศัพท์เกี่ยวไหม พ่อรู้คำศัพท์ไม่เยอะ ไม่มีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบไม่ได้ ดังนั้นคำตอบนะคะที่เราสามารถสรุปได้จากบทกลอนบทนี้ก็คืออ่าพ่อไม่มีทักษะในการปฏิบัตินั่นเองค่ะ ซึ่งมาจากตรงไหนทุกคน อ่า ถูกต้องค่ะ มาจากตรงนี้ เนี่ยสองบรรทัดสุดท้ายตรงนี้เลยค่ะ